ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เลขชุดคู่เงินงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม ให้เลขเด่น หก เด่นรอง สาม เลขชุดสองตัว สามศูนย์ สามสี่ สามหก สามแปด สี่ศูนย์ สี่สาม สี่หก สี่แปด หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกแปด แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดหกเลขชุดสามตัว สี่สามศูนย์ เก้าสามสี่ เจ็ดสามหก ห้าสามแปด แปดหกศูนย์ สองหกสาม หนึ่งหกสี่ สามหกแปด ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม เลขเด่น ห้า เข้าหลักร้อยบน หนึ่ง เข้าหลักสิบล่าง ชุดสองตัว หนึ่งสี่ เข้าสองตัวล่าง ล็อตเตอรี่ชี้โชค งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม ให้เลขเด่น แปด ห้า
เลขสอง
เลขชุดสองตัว แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองเก้า ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม เลขเด่น เก้า เข้าหลักสิบบน ผังเลขเด็ดงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม ให้เลขเด่น สอง สาม สี่ หก เลขชุดสองตัว สองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม เลขชุดสองตัวหนึ่งสี่เข้าสองตัวล่าง เก้าสี่เข้าสองตัวบน
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์